เรื่องนี้เป็นนิยายสมมุติ ไม่พาดพิงบุคคลหรือองค์กรจริง สร้างขึ้นเพื่อเตือนใจให้ตระหนักถึงบาปบุญ และความซื่อตรงต่อศรัทธาส่วนรวม เงาบาปจากกระปุกบุญ ค่ำลมพรบที่วัดห้วยไม้ขาว เงาของโพใหญ่ลู่ไหวบนลานอิฐเก่าๆ แสงโคมที่แขวนตามศาลาแกว่งช้าๆ ราวกับกลืนน้ำตาไฟลงคอ ก่อนจะปล่อยลมหายใจเป็นวงกลมสีส้มอ่อนๆออกมาอีกครั้ง ทุกเย็นของที่นี่เหมือนเดิม เสียงสวด เสียงกลองเพที่ถูกเก็บ เสียงตีนแมวของหมาวัด เดินวนหากัน แต่คืนนี้ ชาญกลับรู้สึกว่ามีเสียงอย่างอื่นแทรกอยู่ ติง ติง เสียงเหรียญกระทบกันเบาๆ จากกล่องอะคริลิกใสใบใหญ่ที่ตั้งเรียงอยู่หน้าพระอุโบสถ กล่องบริจาคสลักคำว่า กระปุกบุญ เพื่อผู้ยากไร้และงานศาสนา แบงค์ยับยับที่คนบ้านไกลพับอย่างเคารพ กับเหรียญ10เหรียญ5ที่ซ้อนกันเป็นชั้น กลายเป็นภาพที่ชาญคุ้นชิน ตั้งแต่วันที่เขาโดนหลวงพ่อเมตตาเรียกมาช่วยงานวัด รับผิดชอบเรื่องคีย์บัญชี รับจ่ายค่ะ เอ้ย ครับ ชาญแม่ชีสายหยุดยิ้มแซว ขณะที่ยื่นกุญแจห้องเก็บของให้ ชาญไม่ใช่คนเลว เขาพูดแบบนี้กับตัวเองทุกครั้งที่ตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงไอของลูกชายวัย7 ขวบ และสายตาล้าๆของเมีย อนงที่ทำงานเสิร์ฟกะบ่ายถึงดึก ค่าเช่าบ้าน ค่าเทอม ค่าหมอ เดินจี้จี้ตามหลัง ความจนคืบเข้ามาเหมือนเงาน้ำในหน้านาแห้ง ยิ่งไล่ ยิ่งไหลกลับ ติง ติง เสียงนั้นอีกแล้ว ลมพัดกล่องไง เขาบอกตัวเอง และเดินเข้าไปใกล้ ใต้แสงโคม แบงค์ใบ20ใบ50ที่ซ้อนสลับกันดูสีเขียวฟ้าเป็นริ้วคลื่น เขามองผ่านผิวใสของกล่อง อยู่ๆ เขาก็รู้สึกเหมือนมีใครจ้องอยู่จากด้านใน สายตาไม่ได้มาจากคน แต่มาจากเจตนาที่ถูกพับแนบกับกระดาษ เจตนาของคนที่ตั้งใจจะช่วยคนป่วย ช่วยคนตกทุกข์ เขาสะดุ้งเมื่อมีมือแตะไหล่ ชาญ อยู่ดึกอีกแล้วหรือ อ๋อ หลวงพ่อ เขายกมือไหว้อย่างเก้อเก้อ หลวงพ่อเมตตายิ้มอ่อน อย่าลืมล็อกห้องบัญชี คืนนี้ลมแรง ระวังของปลิว ครับ หลวงพ่อเดินผ่านไป กลิ่นน้ำอบจากจีวรที่ซักสะอาดลอยเบาๆทิ้งไว้ ชาญหันกลับมาที่กล่อง เสียงเหรียญเงียบแล้ว คืนนั้นเมื่อเขากลับบ้าน ชาญพบใบเตือนค้างชำระค่ารักษาจากคลินิกของแม่ที่ต่างจังหวัดวางอยู่บนโต๊ะ อนงไม่สบตา พี่ เราจะทำยังไงดี เขาให้เวลาอีกแค่3 วัน ชาญนิ่งไปนาน พรุ่งนี้ผมจะลองขอยืมผู้ใหญ่บ้าน เขาพูด ทั้งที่รู้ว่าผู้ใหญ่เองก็เพิ่งปิดสวนยางขาดทุน ไม่มีปัญญาจะช่วยใคร คืนนั้น ชาญฝัน เขาเดินอยู่ในอุโบสถเปล่าๆ แสงจันทร์ลอดหน้าต่างเป็นลิ่มยาวตกลงบนกล่องบริจาคเพียงใบเดียว ทันใด กล่องก็ขยายใหญ่เข้าหีบศพ ใบธนบัตรในนั้นเคลื่อนไหวได้ ม้วนตัวเป็นรูปมือมากมาย ยื่นออกมาจับชายเสื้อเขาไว้แน่น จากในกล่องมีเสียงกระซิบ ไม่ใช่เสียงเดียว แต่นับสิบ นับร้อย เสียงแก่ เสียงเด็ก เสียงคนไกลบ้าน ผสานเป็นประโยคเดียวกัน เงินนี้ไม่ใช่ของเจ้า ชาญสะดุ้นตื่น เหงื่อท่วม วันต่อมาเขาถูกแหลม พวกปล่อยเงินกู้นอกระบบดักหน้าวัด ครบกำหนดแล้วนะเว้ย ดอกพุ่งถึงคอ รออีกนิดได้ไหมพี่ ลูกผมยังเล็ก ชาญเสียงแห้ง แหลมหัวเราะหยัน ฮ่าฮ่าไม่ใช่เรื่องกู ถ้าไม่หา กูก็หา เจ้าหนี้เหลือบมองไปทางกล่องบริจาคหน้าพระอุโบสถ และยิ้มมุมปาก ที่อื่น ชาญกำมือแน่น ความอับอายร้อนขึ้นที่ใบหน้า เวลานั้นเอง เขาเห็นภาพซ้อนกัน แม่บนเตียงผู้ป่วย ลูกชายหอบไอ อนงที่ก้มหน้าทั้งวัน และกล่องใสที่วางนิ่ง เฉยชา ราวกับบอกว่า ถ้าคนลำบากจริงจะทำอะไรเล็กน้อยสักครั้ง โลกคงไม่พัง คืนนั้น หลังจากทุกคนกลับบ้าน ชาญเป็นคนเก็บเงินทำบุญเข้าห้องบัญชีตามหน้าที่ เขานับแล้วจดในเล่ม เขียนเลขเหมือนทุกวัน แต่เมื่อถึงกล่องสุดท้าย มือเขาสั่นเล็กน้อย แค่ยืม แค่ยืมก่อน เขาพึมพำเหมือนบิณฑบาตคำอนุญาตจากใครสักคน เขาเปิดฝากล่อง ใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมาพร้อมลมหายใจ แบงค์ใบหนึ่งลื่นเข้าไปในกระเป๋าเสื้อเชิ้ตอาบเหงื่อของเขา เสี้ยววินาทีนั้น ลานวัดทั้งลานเงียบกริบ เหมือนลมขาดใจ ติง เหียนเดียวกระทบกันอย่างชัดเจนในความเงียบ ชาญชะงัก หันซ้ายหันขวา ไม่มีใคร คืนถัดมาเขาเอาอีก เล็กน้อยกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำ เพราะตอนนี้เขารู้แล้วว่า หัวใจจะถึงระดับไหน และความกลัวจะยอมถอยกับความจำเป็นได้เท่าไหร่ แต่ความจำเป็นเป็นทุ่งหญ้าที่ไม่มีเส้นขอบ เขาเดินอยู่ในนั้นได้เรื่อยๆ หลังจากครั้งที่3เริ่มมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น คราบคล้ายน้ำตาเหล็ก เป็นทางเล็กๆ บนฝาอะคริลิก เป็นเส้นยืดย้วยเหมือนนิ้วที่ไต่ขึ้นจากก้นกล่อง คืนหนึ่งชาญเข้าไปนับเงิน เขาได้กลิ่นคาวอ่อนๆลอยมา ทั้งที่ห้องสะอาดและปิดสนิท เขาลองเช็ดคราบด้วยผ้า แต่คราบไม่ออก กลับกลายเป็นลายมือจางๆขึ้นแทน รอยนั้นเหมือนตัวหนังสือซ้อนกันหลายชั้น ประโยคเดียวกันนับ10 ครั้ง บางจังหวะอ่านได้ชัด บางจังหวะเลือนราง เงินนี้ไม่ใช่ของเจ้า
หลังจากนั้นชาญเริ่มฝันซ้ำ ภาพมือจากกองแบงค์จะยื่นออกมาครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ด้วยความที่ชีวิตกลางวันยังคงบีบคั้น แหลมยังไล่บี้ แม่ยังต้องจ่ายยา เขาจึงทำสิ่งเดิมซ้ำอีก ตามนิสัยของคนที่คิดว่าตัวเองจะเลิกพรุ่งนี้แน่ๆ วันโกน เหล่าชาวบ้านพาหน่อกล้วยกับตะกร้าพืชผักมาตั้งแผงบูชาเพื่อวันพระที่จะมาถึง เด็กชายคนหนึ่ง เสื้อขาวซี่จนเก่า ถือกระปุกหมูออมสินแตกๆ เดินมาถวาย ชาญยืนอยู่ไกลๆ เห็นภาพชัด เด็กยิ้มเขินๆ บอกแม่ว่า เก็บตั้งปีหนึ่ง เอาไปช่วยคนเจ็บนะ เขาเผลอยิ้มตาม แต่ยิ้มของเขาขาดหายในคอ เมื่อคิดถึงค่าดอกที่ยังไม่เคลียร์ คืนนั้นเขาเปิดกล่อง แล้วเห็นเหรียญ50หลายเหรียญที่มีสีถลอกจนแทบอ่านปีไม่ได้ เขารู้ทันทีว่าเป็นเงินของเด็กคนนั้น มือสั่นจนรู้สึกชัดว่าชีพจรกำลังส่งสัญญาณโทษ แต่เขาก็หยิบไปอยู่ดี เขากำลังหันหลังจะปิดห้อง ไฟในศาลากระพริบวาบ และมอดลงชั่วขณะ เงามืดขยายตัวขึ้นจากมุมกล่อง เงานั้นสูงเท่าเพดาน ใบหน้า หรือสิ่งที่ควรจะเป็นใบหน้า กลวงโบ แต่ลึกเข้าไปมีดวงไฟสีแดงสองดวงเล็กๆ มองนิ่ง ไม่ไหวติง เสียงเหมือนเหรียญหล่นกระทบพื้นดังพร้อมกันนับร้อยครั้งในหัวชาญ เขาทิ้งกล่องลงกับโต๊ะ รีบปิดไฟ วิ่งออกมาจนลมหอบ รุ่งเช้า หลวงพ่อเมตตาเรียกชาญไปกุฏิ ท่านวางบัญชีทำบุญลงบนเสื่อ ชาญ เมื่อคืนได้ยินเสียงวิ่งผ่านศาลา ใครหรือเปล่า หมาวัดมั้งครับ ขอโทษครับ ผมลืมล็อกประตู หลวงพ่อพลิกบัญชีช้าๆ เงินทานบางวันหายไปผิดสังเกต แต่เราอาจจดผิดได้ ถ้าไม่แน่ใจ ก็ทบทวนใหม่ ความซื่อตรงสำคัญที่สุด ของที่ไม่ได้เขาให้ เรียกว่าอทินนาทาน จำได้ไหม ท่านยิ้มบางๆ ของที่ไม่ได้ให้ ต่อให้หยิบขึ้นมาแค่เสี้ยวหนึ่ง ก็หนักเหมือนหิน ชาญพยักหน้าทั้งตัวร้อนเผา เขาออกจากกุฏิด้วยขาที่ไม่มีแรง คืนนั้น เขาตั้งใจจะคืนเงินส่วนหนึ่ง เขาพกซองเปล่ามาใส่แบงค์4-5ใบจะหย่อนกลับ แต่ก่อนที่ปลายนิ้วจะแตะขอบกล่อง เสียงกระซิบก็ลอยวนรอบหู ชัดเจนอย่างที่ไม่ใช่ความคิดของเขาอีกต่อไป คืนให้ครบ
เสียงไม่ดัง แต่มากันจากทุกทิศ ชาญผงะ ถอยหลังชนเสา ไฟในศาลากระพริบทีๆ รูปหล่อพระประธานเหมือนเงยหน้าช้าๆมองเขา ยามนั้นเอง เขาเห็น ใครบางคนนั่งอยู่ข้างกระปุกในเงามุม ชายสูงผอม สวมเสื้อผ้าเก่าๆ มือซ้ายกุมหน้าอกเหมือนเจ็บหอบ ลมหายใจเขาขาดเป็นห่วงๆ หน้าเศร้าของลูกชาย ภาพนั้นกระเทาะหัวใจชาญ เขาตะโกนถามทั้งที่เสียงแห้ง ใคร ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงเหรียญกลิ้งเป็นเส้นยาวจากใต้โต๊ะ ผ่านปลายเท้าเขาไปหยุดที่เงามืด หลังจากคืนนั้น ชาญกลายเป็นคนที่นอนแต่ไม่พัก เขาตื่นมาด้วยกลิ่นคาวติดจมูก แค่คิดจะหยิบเงินในกระเป๋ากางเกง ก็รู้สึกว่าฝ่ามือเย็นเฉียบเหมือนจับปลาเพิ่งตาย เขาสะดุ้งง่ายกับเสียงโลหะ ทุกครั้งที่เขาใช้เงินที่หยิบมา คนที่เกี่ยวข้องจะลอยขึ้น เด็กเสื้อซีด แม่ค้าผักที่หยอดเหรียญ10ด้วยมือสาก และแปลกที่สุด เขาเริ่มได้ยินเสียงคำอธิษฐานสั้นๆซ้อนมา ขอให้ผัวหายดื่ม ขอให้แม่หายป่วย ขอให้ลูกได้เรียน ทุกครั้งที่ธนบัตรผ่านมือเขา เงินไม่ได้เงียบ มันพูดด้วยถ้อยคำของผู้ให้ พี่ ผัวหนูเข้างานกะกลางคืน รถล้ม เอาไงกับค่ารักษาแม่ด้วย ชาญกำหมัด ผมจะหาให้ ผมผิดเองที่ลากเรามาติดหนี้พวกนั้น เขาอยากสารภาพแต่มันติดอยู่คอเหมือนก้างปัก เขากลัวสายตาของอนงและกลัวตัวเอง วันงานบุญใหญ่ใกล้เข้ามา หมู่บ้านจะมาทอดผ้าป่า หลายบ้านเตรียมป้ายกระดาษเขียนชื่อคนที่ล่วงลับ เพื่ออุทิศส่วนกุศล ชาญตั้งใจว่าหลังงานนี้จะเลิกเด็ดขาด แต่ก่อนเลิกจะต้องจัดการครั้งใหญ่ครั้งสุดท้าย เพื่อตัดปัญหากับแหลม เขาเกลียดความคิดนี้ แต่ความกลัวที่อีกฝ่ายจะมาทำอะไรครอบครัวกลับมีแรงกว่า คืนก่อนงาน ลมฝนโหมจากทิศเหนือ ใบโพสะบัดดังกางเกงเปียกฟาดขา เสียงฟ้าคลืดคลาดใกล้หลังคาศาลา ชาญไขกุญแจห้องบัญชี มือสั่นแต่มั่นใจว่าจะทำให้เสร็จเร็วที่สุด เขาแพ็คธนบัตรในถุงผ้า เปิดประตูจะก้าวออก ประตูปิดเองดังปึ้ง ไฟดับ มืดสนิท มีเพียงแสงฟ้าแลบส่องผ่านหน้าต่าง เผยให้เห็นมัน
แม่ชีสายหยุดก้าวมาวางมือบนบ่าชาญ สารภาพกับชาวบ้าน พรุ่งนี้เช้าในงานบุญ และคืนให้ครบทุกบาททุกสตางค์น้ำเสียงเธอหนักแน่น และถ้าไม่ครบก็ชดใช้ด้วยการทำความดีแทน ให้มากพอจนเงานี้ไม่เหลือที่อยู่ ชาญกลืนน้ำตา ผมไม่มีปัญญา มี หลวงพ่อพูดช้าๆ ขายมอเตอร์ไซค์ ขายโทรศัพท์ ใช้แรงกาย ใช้เวลา และสำคัญที่สุด เลิกโกหกตัวเองเสีย อย่าหาข้ออ้างให้บาป เพราะบาปฟังภาษาอ้างเก่งกว่าคน ในความเงียบ เงาสีดำขยับ คราวนี้ไม่ใช่เพื่อกลืนกิน แต่เหมือนจะถอยไปชั่วคราว ดวงตาสีแดงชะลอลงเป็นสีเทาเข้ม เหรียญที่กลิ้งค้างอยู่หยุดนิ่ง ชาญรู้สึกว่าขาของตนหลุดจากพื้น เขาคลานเข้าไปกอบเงินคืนใส่กล่อง เหงื่อไหลปนฝน เช้าวันถัดมา ท่ามกลางเสียงกลองยาวและเสียงแตรวงของงานบุญ ชาญยืนหน้าศาลาด้วยมือสั่น เขาเล่าทุกอย่าง รวมถึงจำนวนเงินที่เอาไปทั้งหมดต่อหน้าชาวบ้านและคณะกรรมการวัด ความเงียบตามมาหนักจนหูอื้อ ก่อนที่เสียงซุบซิบจะเริ่ม บางคนโกรธ บางคนผิดหวัง บางคนร้องไห้ ไม่ใช่เพราะเงิน แต่เพราะรู้สึกว่าความเชื่อไว้ใจถูกทรยศ เด็กเสื้อซีดคนนั้นยืนจับชายเสื้อแม่มองตาชาญ ชาญยกมือไหว้ อภัยให้ผมด้วยลูกรัก ลุงผิด หลวงพ่อนำชาญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล แก่ผู้ที่ตั้งใจให้ ท่านพูดเสียงหนักแน่น และแก่ผู้ที่หลงผิด ให้พบหนทางกลับ หลังงาน ชาญขายมอเตอร์ไซค์คันเดียวที่มี ขายโทรศัพท์เหลือเครื่องเก่าที่ต่อสายชาร์จต้องบิดบิด เขาเอาเงินมาคืนทันทีส่วนหนึ่ง ส่วนที่เหลือ เขาเขียนคำว่า ใช้แรงชดเชยไว้บนกระดานหลังศาลา และเริ่มทำจริง เขาสมัครเข้าเวรดูแลคนป่วยในชุมชน ขับสามล้อรับส่งยายเฒ่าไปคลินิกโดยไม่คิดเงิน ช่วยแบกข้าวสารเข้าคลังอาหารวัดทุกเช้า ทำบัญชีใหม่ทุกแถวด้วยลายมือที่ตั้งใจ และที่สำคัญ เขาไปหาบ้านของคนที่เคยทำบุญ แล้วไล่ขอโทษทีละหลัง ในคืนแรกๆ เสียง ติ้ง ติ้ง ยังดังในหู และเงาสีดำยังยืนอยู่ไกลๆข้างศาลา แต่ยิ่งชาญคืน ยิ่งทำ ช่วงเวลาที่เงาปรากฏก็สั้นลง ดวงตานั้นค่อยๆ จากแดงเป็นส้ม จากส้มเป็นเหลืองอ่อน ก่อนจะกลายเป็นไฟเทียนเล็กๆ ที่วูบวาบตามลม เหมือนไม่ใช่ตาอีกต่อไป แต่เป็นแสงนำทาง
แหลมกลับมาอีกครั้ง เขาเห็นชาญเข็นเกวียนขนของงานวัดและหัวเราะ ยังไงวะ สุดท้ายก็กลับมาเก็บเศษเหรียญให้วัด ชาญยกมือไหว้ ถ้าพี่ต้องการเงิน ผมจะชดใช้ตามที่เหลือ แต่ถ้าพี่คิดจะมายุ่งกับคนในบ้านผม ผมจะไม่หนีอีกแล้ว
น้ำเสียงเขานิ่งกว่าเดิม ผมเลือกอยู่ฝั่งศรัทธาถึงจะยากกว่า แต่ผมไม่อยากเป็นคนแบบเดิม แหลมสบถสองสามคำแล้วถอย เขาไม่รู้ว่าทำไมถึงรู้สึกหนักๆในอกตอนมองกระปุกบุญ เหมือนมีใครจ้องจากข้างใน 3 เดือนผ่านไป ชาญเคลียร์เงินครบ เขาจดตัวเลขสุดท้ายด้วยลายมือที่ไม่สั่นแล้ว คืนครบ พร้อมเซ็นชื่อ หลวงพ่อเมตตายิ้ม บาปไม่ใช่รอยสัก มันลบได้ถ้าเจ้าตั้งใจ แต่รอยจำเป็นครู จงจำไว้ ในคืนที่ฝนโปรยเบาๆ ชาญเดินรดน้ำต้นโพ เสียงเหรียญเงียบสนิท เขายืนมองกล่องบริจาค กล่องใสเหมือนเดิม แต่วันนี้เขาเห็นอย่างอื่น ไม่ใช่เงิน แต่มันคือใจหลายดวงที่วางรวมกันในนั้น บางดวงเหนื่อย บางดวงสว่าง ทุกดวงหวังให้โลกเบาลงนิดหนึ่ง ชาญไหว้กล่องบริจาคเหมือนไหว้พระ ขอบคุณที่สอนผม เขาหันหลังจะกลับ ก่อนคิดได้ว่าลืมล็อก เขารีบกลับไปที่กล่อง แต่มุมหนึ่งของพลาสติกใสมีลายน้ำจางๆ ที่เขาเช็ดเท่าไหร่ก็ไม่เคยออก อยู่ๆลายนั้นก็ค่อยๆ เปลี่ยนรูป เมื่อมองดีๆ เขาอ่านได้ ไม่ใช่คำเตือนเหมือนก่อน แต่เป็นคำสั้นๆสามคำ อนุโมทนา สาธุ ชาญยิ้ม น้ำตาร้อนๆหลั่งโดยไม่ทันรู้ตัว เขาเช็ดหางตา สูดลมหายใจยาว แล้วเดินไปช่วยแม่ชีสายหยุดจัดดอกไม้สำหรับรุ่งเช้า ปีต่อมาเมื่อวัดประกาศรับอาสาสมัครสอนการบ้านเด็กยากจน ชาญเป็นคนแรกที่ยกมือ ขอใช้ศาลาเล็กหน้ากุฏิเป็นห้องเรียน เขาเอากล่องบริจาคอีกใบตั้งไว้หน้าห้อง ไม่ใช่เพื่อให้เด็กต้องหยอด แต่เพื่อให้พวกเขาเห็นว่าการให้คืออะไร ชาญบอกเด็กๆว่า ในกล่องนี้มีของสำคัญกว่าธนบัตร มีคำสัญญาที่คนให้ทำกับตัวเองว่าจะทำดี เด็กชายเสื้อซีดปีนั้นเปลี่ยนเสื้อใหม่ ชื่อกัน เขาวางเหรียญ52เหรียญลงในกล่องพร้อมรอยยิ้ม หนูไม่ได้อยากให้เยอะ หนูแค่อยากให้เหมือนปีที่แล้ว ชาญย่อตัวลง ลุงจำได้ ลุงไม่ลืมเลย
แสงเย็นสีทองลอดหลังคาไม้ส่องลงมาที่กล่อง เห็นฝุ่นเม็ดเล็กเต้นระบำอยู่ในอากาศ เงามืดที่เคยสูงลิบหายไปนานแล้ว เหลือเพียงเงาโพบนพื้นอิฐร่มเย็นเป็นปกติ คืนหนึ่ง หลวงพ่อเมตตาชวนชาญนั่งคุยที่ศาลาหน้าวัด เจ้าคิดจะบวชสักพรรษาไหมชาญ ให้ใจได้ซ้อมหายใจแบบเบาๆ ชาญมองกล่องบริจาคแล้วหัวเราะเบาๆ ผมคิดอยู่ครับหลวงพ่อ อยากลองคืนให้มากกว่าที่เคยเอาไป ถึงจะคืนหมดแล้ว ก็ยังอยากคืนต่อไปเรื่อยๆ หลวงพ่อยิ้ม คนน่ะ ไม่ต้องกลัวว่าดีไม่พอ กลัวอย่างเดียว อย่ากลับไปโกหกตัวเอง ชาญพนมมือ ครับ และในคืนนั้นเอง เมื่อชาญเดินผ่านกล่อง เขาชะงักเสียง ติ้ง ติ้ง ดังขึ้นหนึ่งครั้งแล้วเงียบ เขาเหลียวมอง ในกล่องไม่มีอะไรผิดปกติ แต่เงาของเขาที่ทอดยาวบนผิวอะคริลิก กลับก้มศีรษะเล็กน้อย หรือบางที เขาคงคิดไปเอง เขาเดินต่อไปด้วยหัวใจที่สงบขึ้น พลางคิดว่า บุญอาจไม่ใช่การหย่อนเงินเท่านั้น หากเป็นการยอมรับความผิดและตั้งใจเริ่มใหม่อย่างสัตย์ซื่อ ส่วนบาปก็ไม่ใช่ผีดุอยู่ในกล่อง แต่เป็นเงาของความกลัวและความโลภที่เราเลี้ยงเอง หรือปล่อยให้หิวจนมาครอบงำเรา ตั้งแต่นั้นมา วัดห้วยไม้ขาวมีเสียงเหรียญดังทุกวัน ดังด้วยความยินดีของผู้ให้ ไม่ใช่เสียงเตือนของผู้ถูกเบียดบัง และชาญก็ไม่เคยได้ยินประโยค เงินนี้ไม่ใช่ของเจ้าอีกเลย เพราะวันนี้เขาเลือกที่จะเป็นเจ้าของอย่างเดียว คือใจที่ซื่อตรง ขอคุณพระศรีรัตนตรัยนำความสุขความเจริญสู่ท่านทุกคน กราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยใจจริง